เคยสงสัยไหมคะว่าทำไม Orangina เนี่ยถึงมักจะวางขายอยู่ตามร้านกาแฟ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร เราจะมาคุยกันในลงทุนเกิร์ลทอล์กกันค่ะ ถ้าพูดถึงต้นกำเนิดของ Orangina แล้วเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ บริษัทนี้เขาไม่ได้เป็นคนคิดค้นขึ้นเองค่ะ แต่ว่ามันเกิดมาจากการที่เขาเนี่ยไปซื้อสูตรเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Naranjina ต่อมาจากเภสัชกรชาวสเปน และหลังจากนั้นนะคะเขาก็เอามาดัดแปลงสูตรนิดๆหน่อยๆแล้วมันก็กลายมาเป็น Orangina ขึ้นในปี 1936 ค่ะ แต่ว่าจังหวะในการก่อตั้ง Orangina เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานเพียงแค่ประมาณ 3 ปีเท่านั้น ธุรกิจเนี่ยก็ประสบกับปัญหาครั้งใหญ่ เพราะว่าเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ขึ้น ก็เลยทำให้ธุรกิจทุกอย่างเนี่ยต้องชะงักลง หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดใช่ไหมคะ สถานการณ์เนี่ยเริ่มกลับมาเป็นปกติ ผู้ก่อตั้งของ Orangina เนี่ยเขาก็เลยส่งต่อกิจการเขาให้ลูกชาย และลูกชายของเขาคนนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นคนพลิกฟื้นกิจการ แล้วก็ทำให้ Orangina เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยผลงานแรกของเขานะคะ ก็คือการเปลี่ยนรูปทรงขวดของ Orangina ค่ะ จากเดิมที่เป็นทรงขวดทั่วๆไปเนี่ยก็เปลี่ยนให้มาเป็นขวดทรงอ้วนกลมที่คล้ายๆกับผลส้ม และมันก็กลายมาเป็นหนึ่งในเครื่องหมายทางการค้าของ Orangina จนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเมื่อ Orangina เนี่ยก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ 1950 ภายใต้การนำของทายาทรุ่นที่ 2 เรียกได้ว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองสุดขีดของ Orangina เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นนะคะ Orangina เนี่ยก็เริ่มมีการทำโฆษณาขึ้นครั้งแรกค่ะผ่านโปสเตอร์ แล้วก็สื่อสารว่าเป็นเครื่องดื่มที่เหมาะกับช่วงเวลาพักผ่อน ตอบโจทย์คนในสมัยนั้นที่เขาเนี่ยเผชิญความตึงเครียดจากสงครามมานานนั่นเองค่ะ ส่วนช่องทางหลักๆที่มีการนำ Orangina ไปวางขายนะคะ ก็จะเป็นพวกตามร้านกาแฟต่างๆค่ะ และเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Orangina ถึงมักจะวางขายอยู่ตามร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งไปจนถึงเชนร้านกาแฟขนาดใหญ่อย่าง Starbucks นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราย้อนกลับมาที่ยุคของทายาทรุ่นที่ 2 กันดีกว่าค่ะ เมื่อเขาเนี่ยรู้แล้วใช่ไหมคะว่าช่องทางหลักๆในการขายสินค้าของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ร้านกาแฟ ดังนั้นนะคะเขาก็เลยว่าจ้างให้พวกเด็กนักเรียน พนักงานบริษัท หรือแม้กระทั่งพวกทหารที่เพิ่งกลับมาจากสงครามเนี่ยไปซื้อ Orangina ตามร้านกาแฟค่ะ เพื่อสร้างกระแสให้กับสินค้าของเขา แล้วก็ทำให้ลูกค้าคนอื่นเนี่ยอยากจะรู้ว่าเครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยมันคืออะไรทำไมถึงมีหลายๆคนมาสั่งซื้อ ดูเหมือนว่าการตลาดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะ มันดูจะช่วยให้ Orangina เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าในปี 1957 นะคะ Orangina สามารถทำยอดขายได้สูงถึง 50 ล้านขวด และต่อมาที่ปี 75 เนี่ย Orangina ก็มียอดขายเติบโตขึ้นถึง 10 เท่า หรือก็คือจาก 50 ล้านขวดเนี่ยกลายมาเป็น 500 ล้านขวดค่ะ ซึ่งจำนวนทั้งหมดเนี่ยที่เราพูดไปมันเป็นแค่ยอดขายจากประเทศฝรั่งเศสเพียงแค่ประเทศเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งหลังจากนั้น 9 ปีต่อมานะคะ บริษัทเนี่ยถึงตัดสินใจที่จะส่งสินค้าออกไปขายยังต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรก และในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองนะคะ ที่ทายาทรุ่นที่ 2 ของ Orangina เขาตัดสินใจขายกิจการให้กับบริษัทฝรั่งเศสอย่างเปโนริกา ซึ่งบริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ใหญ่ที่สุดติดอันดับ top ๆของโลกเลยทีเดียวค่ะ อีกเรื่องที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าพอเข้าสู่ช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 เนี่ยยอดขายของ Orangina ก็เพิ่มขึ้นสูงมากค่ะในประเทศฝรั่งเศส เลยส่งผลให้ Orangina เนี่ยขึ้นแท่นมาเป็นอันดับที่ 2 ในตลาดน้ำอัดลมรองจาก Coca Cola เพียงแค่แบรนด์เดียวเท่านั้นค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมน้ำส้มถึงไปจัดอยู่ในตลาดของน้ำอัดลมใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ย Orangina เป็นน้ำส้มที่อัดแก๊สดังนั้นนะคะเขาก็เลยจัดให้ Orangina เนี่ยอยู่ในตลาดน้ำอัดลมนั่นเองค่ะ และในขณะที่กิจการของ Orangina เนี่ยกำลังไปได้ดี บริษัท Coca Cola ก็ได้ตัดสินใจยื่นซื้อกิจการของ Orangina ในปี 1997 ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขายื่นซื้อด้วยมูลค่ากว่า 5,000 ล้านฟรังก์หรือว่าถ้าคิดเป็นค่าเงินในปัจจุบันนะคะ ฝรั่งเศสเนี่ยจะใช้อยู่ที่สกุลเงินยูโร มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านยูโร ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 37,000 ล้านบาทนั่นเองค่ะ แม้ว่าข้อเสนอนี้เนี่ยจะดูน่าสนใจใช่ไหมคะ แต่ว่าดีลนี้เนี่ยถูกสั่งเบรกโดยรัฐบาลฝรั่งเศสค่ะ เนื่องจากว่าเขากังวลเรื่องของการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ป้องกันการผูกขาดนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าหากดีลนี้สำเร็จขึ้นมาจริงๆนะคะ เรื่องนี้เนี่ยจะส่งผลให้บริษัท Coca Cola เนี่ยสามารถเพิ่มส่วนแบ่งในตลาดเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ได้ถึง 10%และก็อาจจะส่งผลให้บริษัท Coca Cola นะคะกุมส่วนแบ่งในตลาดทั้งหมด 70%เลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าบริษัท Coca Cola เนี่ยเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นอีก 2 ปีต่อมาเขาก็กลับมาอีกครั้งค่ะ แล้วก็มายื่นซื้อกิจการ Orangina ด้วยจำนวนเงินที่น้อยลงเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากว่ามีการปรับรายละเอียดในการซื้อกิจการ เพื่อให้รัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยไม่มองว่ามันเป็นการผูกขาดจนเกินไปค่ะ แต่ว่าดีลนี้นะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ถูกรัฐบาลฝรั่งเศสปัดตกอีกเช่นเคยค่ะ แม้ว่า Coca Cola นะคะจะซื้อกิจการของ Orangina ไม่สำเร็จ แต่ยังไงค่ะ Orangina เนี่ยก็ได้ถูกขายให้กับคนอื่น แล้วก็เปลี่ยนมือเจ้าของอยู่หลายต่อหลายครั้ง จนในปัจจุบันนะคะ Orangina เนี่ยไปตกอยู่ในมือของบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Suntory ซึ่งคนไทยนะคะก็จะคุ้นชินกับบริษัทนี้ดีผ่านการเป็นบริษัทร่วมทุนกับ PepsiCo นั่นเองค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกร็ดเล็กๆ น้อยๆนะคะ แม้ว่า Orangina เนี่ยจะมีภาพจำเป็นน้ำส้ม แต่ว่าถ้าเราลองไปพลิกหลังขวดเขาดูเนี่ยคำตอบอาจจะทำให้เราเนี่ยตกใจได้ค่ะ เพราะว่าเขามีน้ำส้มเป็นส่วนผสมเพียงแค่ 10%เท่านั้นค่ะ ฝากติดตามรายการลงทุนเกิร์ลทอล์กทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ